มีการ แสดงความเห็นจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ Thira Woratanarat นะคะยกตัวอย่างงานวิจัยขึ้นมาตอกย้ำบอกว่า Favipiravir เนี่ยไม่ได้ช่วยลดอาการป่วยของโควิด -19 ดังนั้นควรเลิกนำมาใช้ได้แล้วค่ะส่วนการรักษาสากลยาต้านไวรัสแนะนำแพ็กโลวิดโมนูพิราเวียและเรมเดซิเวียซะมากกว่าค่ะ หลังจากที่แพทย์ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยเปรียบเทียบยา Favipiravir กับยาหลอกที่ใช้ในการรักษาโควิดบอกว่าให้ผลไม่ต่างกันไม่ได้ช่วยลดอาการรุนแรงไม่ลดการป่วยหนักเข้านอนโรงพยาบาลไม่ลดจำนวนไวรัสในร่างกายล่าสุดรองศาสตราจารย์นายแพทย์ Thira Woratanarat คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้โพสต์ Facebook ย้ำชัดนะคะว่า Favipiravir ควรเลิกนำมารักษาโควิด -19 ได้แล้วเนื่องจากรูปแบบการศึกษาเพื่อพิสูจน์สรรพคุณของยาตามหลักสากลก็คือ Randomized Double Blinded Control Trial ในขณะที่ของไทยกรมการแพทย์ก็ได้กล่าวถึง เป็นเพียงการศึกษาที่ไม่ได้มี blinding ที่ให้ความน้ำหนักความน่าเชื่อถือน้อยกว่า Double Blinded RCT ในการพิสูจน์สรรพคุณของยาค่ะกลุ่มประชากรที่วิจัยเห็นได้ชัดว่าต่างประเทศที่เขาทำ RCT นั้นใหญ่ถึงเกือบ 1,200 คนและเป็นรูปแบบวิจัยที่เหมาะกับการพิสูจน์สรรพคุณยาในขณะที่ของไทยนั้นเป็นขนาดเล็กมีกลุ่มตัวอย่าง 93 คนค่ะรูปแบบวิจัยไม่ได้เหมาะสมกับการพิสูจน์สรรพคุณยาสุดท้ายแล้วเมื่อลองดูแนวทางการรักษาสากลของทั้งองค์การอนามัยโลกอเมริกาและยุโรป ซึ่งส่วนใหญ่ใช้หลักฐานทาง วิชาการเชิงประจักษ์ ผ่านการทบทวนอย่างรอบคอบก็จะเห็นได้ว่ายาต้านไวรัสที่แนะนำคือแพ็กโลวิดโมนูพิราเวียและเรมเดซิเวียค่ะ นอกจากนี้หลักการดำเนินวิชาชีพทางการแพทย์คือแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ย่อมทราบความหมายอย่างลึกซึ้งว่าหมายความว่าอย่างไรแนวทางในการดูแลรักษาทางการแพทย์นั้นควรใช้ความรู้เชิงประจักษ์ที่ผ่านการพิสูจน์ตามมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับพร้อมกันนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าตอนนี้โควิดอยู่ในช่วงขาลงค่ะถ้าจะปะทุระลอกใหม่แบบช่วงก่อนๆก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคม และปัจจุบันทั่วโลกยังไม่มีสายพันธุ์ใหม่ ที่ระบาดรุนแรงในวงกว้างแต่ยังต้องเฝ้าระวังกันมากๆก็คือสายพันธุ์ BA.2.75 BA.4.6 และ BJ.1 ค่ะ